สวัสดีครับ มาเรียนอักษรญี่ปุ่น ตอนที่ 5 กันนะครับ เรียนคู่กับแบบฝึกหัดคัดอักษรญี่ปุ่นนะครับ เล่มนี้นะฉบับพิมพ์ใหม่ แก้คำผิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวอักษร Hiragana 5 เสียงอืมนะฮะเสียงอึ้มเนี่ยนะครับนะว่า มันออกเสียงอย่างไรบ้างนะครับ อ้าวเสียงอึ้มหนึ่งจะออกเสียงเป็นแม่กลมนะฮะคือคล้ายๆมองม้าสะกดเนี่ยนะครับ เมื่อมีเสียง B เสียง M เสียง P ตามมา ทีนี้ผมบอกเทคนิคนิดหนึ่งนะครับนะคือเราอ่านให้เข้าใจแล้วไม่ต้องไปท่องมันนะครับ คือมันจะไปโดยเองโดยธรรมชาตินะครับ ตามหลักการออกเสียงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะเราก็บอกว่าชิมบุญนะครับพอปากเราปิดเนี่ยตัวอึ้นเนี่ยมันจะเป็นมอม้าโดยอัตโนมัตินะฮะชิมลองสังเกตนะชิมพอปากเราปิดนะปากชิมบุญนะห่มมะ เซมไป นะครับมันก็จะคล้ายๆเป็นมอม้าโดยอัตโนมัติ อย่างเช่นโอคาซังเนี่ยนะครับถ้าเรียกเฉยๆเนี่ย เราก็จะเป็นซังตัวนี้น่าจะเป็นเสียงงองูนะครับแต่บางครั้งในเพลงเนี่ยนะเขาอึ้นนะเขาออกเสียงโอคาซัม เขาปากปิดมันก็เลยเป็นมอม้าเหมือนกันนะฮะทีนี้ ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนะพอรู้ไปนะฮะแล้วก็ออกเสียงไปตามธรรมชาติของมันเดี๋ยวมันจะไปเองนะครับ อ้าวลองออกเสียงตามเขาครับ
新聞、本間、先輩。
อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ
新聞、本間、先輩。新聞、本間、先輩。
2ออกเสียงเป็นแม่กลคือคล้ายๆนอนหนูสะกดนะครับเมื่อมีเสียงอย่างนี้นะ D J N S T ตามมาทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ เราออกเสียงไปเดี๋ยวมันจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติ เขาเรียกว่าหลักสัทศาสตร์การออกเสียงนะมันจะบังคับไปเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นชินไดนะครับถ้าเราไปออกเสียงเป็นชิมไดมันจะฝืนไปนะครับชินไดนะฮะมันก็จะเป็นนอนหนูไปนะครับเอาออกเสียงตามเขาเลยครับ
寝台、漢字、女、練習、反対、寝台、漢字、女、練習、反対、寝台、漢字、女、練習、反対。
อ้าว3นะ ออกเสียงเป็นแม่กง แม่กงนี่คล้ายๆตัวงองูสะกดนะครับ เมื่อมีเสียง J K H Y W นะหรือสระตามมาหรืออยู่เดียวๆนะไม่มีพยัญชนะอื่นตามมานะครับ ก็นะเราออกเสียงไปเถอะไม่ต้องไปท่องมันนะ อ่านให้เข้าใจแล้ว เดี๋ยวมันจะไปเองนะครับเนี่ยอย่างเช่น บุ้งอาคูเนี่ยนะฮะมาบุ้งมามันก็คล้ายๆเป็นงองูสะกดนะครับ อ้าวออกเสียงตามเลยครับ
文学、前半、天気、本屋、電話、店員、本。文学、前半、天気、本屋、電話、店員、本。文学、前半、天気、本屋、電話、店員、本。
นะครับ ถ้าฝึกตามผมเนี่ยนะครับนะ มันจะไปเป็นเองโดยธรรมชาติเลย เราไม่ต้องไปฝืนมันนะ ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะออกเสียงได้นะครับนะ นะครับ ก็อันนี้ฉบับแก้ไขคำผิดนะ พิมพ์เมื่อเดือนมีนาปี 63 นะครับ จัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาเล่มละ 50 บาทนะครับ 60 หน้านะครับ เอาทีนี้สำหรับคนที่จะเรียนฟรีโดยใช้ตำราโชคิวนิฮงโกะซึ่งตำราเล่มนี้นะครับ ใช้สอนที่ธรรมศาสตร์และก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพอาจจะมีอีกหลาย ๆ แห่งแต่เราไม่ได้สำรวจนะฮะก็ไปที่เพจนี้นะครับ Japanese and Textbook นะครับนะเรียนฟรีนะครับอันนี้นะใช้ตำราเล่มนี้นะ ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะครับนะ ควรจะมีตำรานะฮะถึงจะ เรียนได้สะดวกนะครับ สำหรับคนที่จะเรียนเสียสตางค์นะครับ เรียนภาษาญี่ปุ่นโดยใช้ตำรามินนะนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดที่ study web นะเว็บไซต์ study-jap.com นะ อ้าวภาษาญี่ปุ่น Hiragana อักษรญี่ปุ่น 5 นะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ